เหตุการณ์แลกหมัดระหว่างเจ้าหน้าที่ทางการทูตจีนสองคนกับเจ้าหน้าที่ทางการไต้หวันอีกหนึ่งคนในงานเลี้ยงรับรองฉลองวันชาติไต้หวันในกรุงซูวาเมืองหลวงของฟิจิทางฝั่งของไต้หวันบาดเจ็บถึงขั้นถูกหามส่งโรงพยาบาลเหตุนี้เกิดตั้งแต่คืนวันที่ แปด ตุลาคมแต่เพิ่งมีการเผยแพร่ สำนักข่าว เอ เอฟ พี และรอยเตอร์รายงานจากกรุงไทเปว่าทางด้านของโจแอนอูโฆษกกระทรวงการต่างประเทศไต้หวันเปิดเผยว่าเจ้าหน้าที่ทางการทูตจีนสองคนบุกรุกเข้าไปในงานเลี้ยงโดยไม่ได้รับเชิญภายในสำนักงานการค้าไทเปหรือสถานทูตไต้หวันโดยพฤตินัยซึ่งกำลังเป็นเจ้าภาพต้อนรับแขกผู้มีเกียรติประมาณหนึ่งร้อยคนในงานฉลองวันชาติไต้หวันที่โรงแรมหรูแกรนด์แปซิฟิกในกรุงซูวาเมื่อวันที่ แปด ตุลาคมที่ผ่านมาหลังจากเข้าไปภายในงานเลี้ยงเจ้าหน้าที่ทางการทูตจีนสองคนก็ได้เริ่มบันทึกภาพของแขกและเมื่อเจ้าหน้าที่ไต้หวันเข้าไปห้ามและเชิญให้ออกไปข้างนอกทั้งสองคนจึงได้ใช้กำลังกับเจ้าหน้าที่และได้รับบาดเจ็บถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลด้านของตำรวจฟิจิได้กันเจ้าหน้าที่ทางการทูตของจีนออกไปโดยเธอได้ขอประณามเหตุการณ์ครั้งนี้ของเจ้าหน้าที่สถานทูตจีนในฟิจิว่าเป็นการละเมิดหลักนิติธรรมกฎกติกามารยาท ทางด้านโฆษกสถานทูตจีนในกรุงซูวากล่าวยืนยันว่าในวันเกิดเหตุเจ้าหน้าที่จากสถานทูตจีนเข้าไปอยู่ในพื้นที่สาธารณะนอกบริเวณจัดงานเลี้ยงโดยเจ้าหน้าที่ทั้งสองได้รับมอบหมายหน้าที่อย่างเป็นทางการและกล่าวว่าเจ้าหน้าที่ไต้หวันยั่วยุกวนโทสะทำให้เจ้าหน้าที่ทางการทูตของจีนคนหนึ่งได้รับบาดเจ็บและทรัพย์สินติดตัวเสียหายในเหตุการณ์ครั้งนี้ทางด้านของนายเจ้าหลี่เจี้ยนโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของจีนกล่าวว่าเจ้าหน้าที่จากสถานทูตจีนในกรุงซูวาทราบเป็นอย่างดีว่าภายในงานเลี้ยงมีการประดับธงชาติไต้หวันที่ไม่ถูกต้องและประดับหน้าเค้กกลางงานเป็นรูปธงชาติไต้หวันเช่นเดียวกัน หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ฟิจิเข้าระงับเหตุและแยกทั้งสองฝ่ายออกจากกันแต่ทางไต้หวันกล่าวหาว่ามีการบิดเบือนและเจ้าหน้าที่ของตนถูกทำร้าย ความพยายามที่จะโดดเดี่ยวไต้หวันในเวทีโลกของปักกิ่งยังคงดำเนินต่อไปและยังดึงพันธมิตรทางการทูตของไต้หวันให้หันมารองรับจีนได้ถึงเจ็ดประเทศนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มีเพียง สิบห้า ประเทศในโลกเท่านั้นที่ให้การรับรองและมีความสัมพันธ์ทางการทูตกับไต้หวันซึ่งส่วนใหญ่แล้วเป็นประเทศขนาดเล็กในแปซิฟิก ละตินอเมริกา ทั้งนี้แล้วฟิจิเป็นประเทศพันธมิตรที่เหนียวแน่นกับจีนมายาวนานและเป็นประเทศแรกในมหาสมุทรแปซิฟิกที่สถาปนาทางการทูตกับกรุงปักกิ่งเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบแปด